สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่องเก่าช่องเดิมนะ แล้วไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมถึงผมมาทำช่องนี้ คือเรื่องมันมีว่าผมไปรีคอมพิวเตอร์เพราะคอมมันเป็นอะไรไม่รู้ พอเสร็จแล้วผมก็กลับมาอยู่ตรงนี้พร้อมกับเกม People Playground กับช่องใหม่ ผมก็ขอโทษท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ผมหายไปหลายวัน ก็คือไอช่องเอ่อเฟอร์บอสเกมเมอร์นั่นน่ะ คือผมลืมอีเมลของตัวเอง ผมจำไม่ได้เว้ย ทีนี้ผมต้องมาสร้างช่องใหม่ โอเค ไม่เป็นไร ถึงแล้วก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามช่องใหม่ของพวกผมด้วย แล้วก็จะมีคอนเทนต์อะไรอีกมากมายเดี๋ยวก็ไปดูกัน แล้ววันนี้เราจะมาทำการเล่น mod ตัวตัวหนึ่งกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อ mod ไว้ให้ใต้คลิปนะ ถ้าถ้าพวกพวกพวกพี่ๆหรือน้องๆหนูๆท่านไหนสนใจอยากจะเล่น mod นี้ก็เออเอาเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อช่องไว้ให้นะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปเล่นแบบแบบหนึ่งกันดีกว่า ก็ช่วงนี้เน็ตผมมันกากนะเออเราจะเล่น Roblox ยังไม่ได้อะเดี๋ยวรอเน็ตผมแรงก่อน ถ้าเน็ตผมแรงแล้วเดี๋ยวผมเล่น Roblox โชว์เลยอะโอเค มาอืมถ้าของท่านผู้ชมที่ไหน ถ้าโหลดมาใช่ไหม คือ mod อะมันจะยังไม่เห็นแบบปรากฏอย่างนี้นี่ เราต้องมาที่ตรงนี้ นี่อันนี้ นี่ mod มัน นี่เราจะไม่เล่น mod นี่ Venom กัน มันก็จะเป็นแบบยิงๆอย่างนี้นะ เป็นก้อนๆอย่างนี้ ซึ่งเออถ้าพวกคุณสนใจ mod ทางด้านนี้ทางด้านไหนบอกผมมาได้เดี๋ยวผมไปหาชื่อ แล้วก็เอามาลงให้โหลดง่ายๆ ถ้าพวกคุณทำไม่เป็นหรือแบบก็คุณท่านผู้ชมพวกไหนเพิ่งเล่นเกมนี้ให้กดเอ่อ shift กับ tab ขึ้นมาพร้อมกันนะ อ่า แล้วทีนี้มันจะเป็นรูปหน้าอย่างนี้ใช่ไหมหรือบางคนมันอาจจะขึ้นมาเลย แล้วแต่ถ้าแบบพวกคุณไม่รู้นี่กดมาที่ตรงนี้ นี่ กดมาที่ตรงนี้ รอสักแป๊บ โอเค อ่า อย่างเช่น ผมแบบ อ่า พวกคุณสนใจ mod โปเกมอนก็ได้อะแบบโปเกมอน mod อะไรสักอย่าง พวกคุณก็แบบ เออ ดู mod นี้ไปว่ามันแบบ มันดีไหม มันน่าเชื่อถือไหม ก็ ก็ดูได้จากคะแนนตรงนี้หรือ หรือดูได้จากดาว ถ้าแบบพวกคุณเชื่อดาว พวกคุณก็ดูจากดาว ถ้าพวกคุณเชื่อคะแนน พวกคุณก็ดูจากคะแนน แล้วก็ถ้าคุณกดก็กดตรงนี้ พอกดโหลดเสร็จปุ๊บออกจากเกมนี้ก่อนหนึ่งรอบ แล้วค่อยกลับเข้ามาในเกมนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งมันก็ แล้วคุณก็อย่าลืมไปกดติ๊กใส่ mod มันจะมีคำเขียนคำว่า mod อยู่ อ่า มันจะแบบ มันจะเป็น มันไม่ใช่เมนูนี้แน่นอนนะ คือคือเดี๋ยวผมแบบทำให้ดูที่หลังแล้วกัน เดี๋ยวผมวงให้ ถ้าแบบคลิปหน้าเดี๋ยววงให้แล้วกันเนาะ ไอ้นี่มันจับไม่ได้นะ อ้อแล้วก็อย่างหนึ่งเอ่อ คุณก็สามารถเล่นสนุกกับไอ้ mod นี้ได้เลยตามใจชอบ เฮ้ยอืม ไม่ทันฮะ หนีไม่ทัน มันทำอะไรได้ก็ มันก็สามารถทำอย่างนี้ได้ด้วย กดให้กด F ตรงนี้ก่อนนะ อย่าลืมกด F ตรงนี้นะ ไปจันชัยเลย จะติดเลทไหมเนี่ย เอาแบบนี้ก็ได้ แอดเข้าไป อืมอร่อยเลย แล้วถ้าพวกคุณแบบกดตรงที่หัวมันจะเป็นอย่างนี้อืมเป็นไง เพื่อกดอีกทีได้เพื่อกลับมาเป็นร่างเดิม หรือพวกคุณจะกดตรงนี้เพื่อกลับมาเป็นร่างเดิม ซึ่งร่างเดิมถ้าหาว่าโดนพวกกระสุนปืนยิงแบบเนี้ย แบบประมาณเนี้ย พวกคุณก็สามารถกด กลับมาอย่างนี้ได้ หมดใจเย็นพี่ใจเย็น อ่า แล้วทีนี้พวกคุณกดตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงกลางท่อนท่อนกลางมัน อืม ไอ้โหนดพวกนี้พวกคุณสามารถแบบจับบังคับมันได้นะแต่ว่าพวกคุณไม่ต้องจับบังคับมันเพราะว่ามันจะไปเอง เห็นนะมันจะไปเอง ความสามารถมันน่าจะมีเยอะกว่านั้นนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องกดยังไงอะไรยังไงมั่ง ความสามารถมันมีเยอะกว่านั้นแต่ผมไม่รู้นะว่าต้องกดยังไง เอาเอาเอาไอ้นุ่มไอ้นุ่ม แล้วถ้าพวกคุณอยากจะให้มันกลับมาเป็นร่างเดิมใช่ไหมก็ในตามเรื่องเวนทอมมันต้องโดนอะไรล่ะใช่มันต้องโดนเสียงพวกเสียงตกกระทบของพวกเหล็กหรือระฆังใช่ไหม ตามนั้นเลยระฆัง หรือจะเป็นเสียงตกกระทบของเหล็กก็ได้นะ แต่เหล็กมันจะไม่ค่อยได้ผลน่ะมันต้องแบบพวกเสียงสะท้อนจริงๆอ่ะไม่ใช่ระฆัง อ๋อตรงนี้ก็เปลี่ยนคอร์ดได้ด้วยนะ โอ้อะไรนี่อ่ะ รู้สึกมันจะสร้างผลกระทบที่หนักหน่วงอยู่นะ จีน่าย อืม โอเค แล้วส่วนวันนี้มอดเราจะมาทำอะไรกับมอดมันดีวันนี้ เรามีอุปกรณ์ต่างๆนานาชนิดให้เลือกมากมาย รวมถึงภัยพิบัติเราก็มีนะ นิวเคลียร์เราก็มีนะ ดูสิแม้แต่ธานอสยังมีเลย แล้วนี่คืออะไรไม่รู้ น่าจะมาจากเกม Star Wars มั้ง หรือเกมอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เฟรดดี้ก็มี เรามีหมดทุกอย่างที่ทุกคนต้องการ ไม่ต้องวันพีซเราก็มีนะ ผลปีศาจพวกนี้ก็ถ้าใครสนใจมันก็ใช้ได้นะ อย่างเช่นผลแสง โอ๊ย อืม ยิงเป็นอย่างนี้ แล้วก็สายนี้เป็นสายโลเกียด้วย ตีบ่เข้า อืม แต่ถ้าเราลองเอาดาบ หรือไม่ก็บองมาปักกันนี้ดูมันจะได้ไหม ไม่ได้ แต่ถ้าหากเราลองเอาคนมาใส่ ถือไม้กระบองที่เพื่อน โอเค แล้วเราก็จับให้มันเป็นที่เป็นทางนิดนึง แบบนี้ แล้วก็ นี่ไง ได้แหละ จะตบด้วยไม้กระบอง เอาเฮ้ย มันทะลุไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร งั้นเรามาลองดูกันดีกว่า อ๋อ แล้วก็ยังนะ เห็นไหม ถ้าผมจะไม่ผิดมือมันสามารถที่จะต่อยได้ด้วย ก็จบ โอ้ สว่างมาก เออ ช่างศพมันเถอะ เฟนนัมยังทำอะไรไม่ได้ เหลือเชื่อฮะ อันนี้ก็มีทุกผลนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าผลอะไรเป็นผลอะไรบ้าง อ้อ แล้วก็อย่างหนึ่ง พวกคุณอาจจะได้ยินเสียงอะไรกอกแกกกอกแกก ซึ่งมันมาจากในดิส เดี๋ยวผมให้ดู <laughs> มาจากในดิส ตีด้วยไม้กระบอง ตีด้วยไม้กระบอง งั้นเจ้าต้องเจอดาบศักดิ์สิทธิ์แค่หน่อย ดาบ Excalibur ที่โคตรคมเลย เออคมมาก คมจัดๆอะ <laughs> ปะปักเลยจึก เอ้ย มันไม่ตาย โอ้มันไม่ตาย โอ้ โอ้รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้มัน แพ้ไฟเหรอ <laughs> จริงแฮะ มันแพ้ไฟ จิ้มจิ้มจิ้มทิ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 ม แล้วเราเอามันไปใส่เจ้าคนนั้นกันดีกว่า เอาไป โคตรตึงอะครับ ไหนคุณยมจัดการดิ ไม่เหลือซาก งั้นเดี๋ยวเราลองอะไรแปลกๆกันดูดีกว่า อย่างเช่นอันนี้ อืม รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยได้ผลนะ ถ้างั้นเรามาเพิ่มพลังให้กับมันดีกว่า ในการใส่อันนี้ลงไป จริงๆผมเอาแบบไว้ให้ดูเท่เฉยแหละ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> เหมือนจะเข้านะ แต่ก็ไม่เข้า ตัวอะไรวะเนี่ย ถ้าคุณท่านผู้ชมคิดว่าเขาทำเวอร์เกินไปกดหนึ่ง ถ้ามันเป็นความจริงกดสอง อ่ะแล้วตอนนี้มันเริ่มไฟไหม้แล้ว เอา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 ไฟไหม้แล้วพี่เบ้า พี่เบ้าไฟไหม้แล้วพี่เบ้า เอาชิบหายเวนอมกูโดนไฟไหม้ เพิ่งเคยเห็น ชิบหายไม่ดับด้วยไฟกูเอา เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเวนอมมันแพ้ไฟใช่ไหม อืมในแบบนี้มันมีแบบแมปลาวาอยู่ใช่ไหม น่าสนใจ น่าสนใจ <laughs> แต่ก็จะอื่นเราจะเอาปืนไฟมาเผามันกัน เพื่อพิสูจน์ อ่ะแพ้ไฟจริงด้วย อืม โอเค ว่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวอืม เห็นนะ ถ้าหากว่าเราลองเอาหุ่นยนต์มาใส่ดูล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นที่ไม่ใช่คนน่ะ อ้าว อู้ แล้วนี่ก็น่าทดลองเหมือนกัน เราจะลองดูดเลือดมันออกมาดู เออ เลือดมันก็เป็นสีแดงเลยนี่หว่า นึกว่าเลือดจะออกมาเป็นสีดำซะอีก เอ้ย มาดูร่างกายมันกันดีกว่า ดูร่างกายมันเนี่ยระยิบยับด้วย งั้นเดี๋ยวเรามาลองเพิ่มแสงให้กับมันดูดีกว่า อืม สว่างเลย ไม่อะ มันไม่พอ เอานี้เลยดีกว่า ขาวจั๊ว อืม บอกเลยถ้าใครเพิ่งตื่นแล้วมาดูคลิปนี้ตาแตกแน่ไม่ต้องห่วง <laughs> นี่แหละ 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 งั้นเอาช้อน เอามันหลุดแล้ว อ้าว แล้วมันก็เข้าไปต่อ เอาตายหงเลย อะไร อะไรเจ้านั่นหายไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย มันหาย ช่างมันเถอะ หุ่นยนต์มันก็เอาอ่ะเนี่ย เงียบ โอ้ กับหุ่นยนต์ก็ได้แฮะ แต่มันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นกับคนธรรมดาดูล่ะ คนธรรมดาตัวจะเล็กกว่าหุ่นยนต์นิดนึง อืม สรุปคือหุ่นยนต์ที่มี ซี พี โอ แพ้ เอาจริงแด่ ว้าว สุดยอด เอามาดูซิว่ากระจกกันกระสุน จะสามารถ กู้โลกได้หรือเปล่านะ จะใส่กระจกกันกระสุนไปเยอะเลย เอามา ไหนลองหน่อยสิ เฮ้ย อุ้ย อุ้ย โดน โดนแน่ โดน อ้าว ไม่เข้า เฮ้ย เอาเรื่องจัด อุ้ย เช็ดเข้ เกือบตายแล้วไหมล่ะ เออ ไม่เกือบอะตายแล้ว จนจ้วงเฮียตายเหรอ ตายง่ายไปไหม งั้นถ้าเราลองเอาพี่เบิ้มมาดูพี่เบิ้มจะช่วยเราได้ไหม เงยจิ้ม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  ตุยเย่ จบ อืมนั่นแหละ แล้วเป็นเจ้าเจ้าตัวนี้ล่ะ ผมผมเขียวละ เออ ไอ้นั่นยังไม่ค่อยเอเลี่ยนนะ ไอ้เนี่ยเอเลี่ยนของแท้เลย อืมหนูวิเศษ yes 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 ความอึดไม่เป็นสองรองใคร อืม เราจะเอาปืนอะไรเล่นกับมันดี รู้ละ งั้นเราเอา นี่ดีกว่า บ้องข้าวหลาม หาแป๊บนึง เป็นไงวะ ไม่ใช่นี้ นี้มันไม่ใช่บ้องข้าวหลาม อ่านี่ไง เจอแล้ว บ้องไม้ไผ่ บ้องข้าวหลาม ยิงเลย อีกรอบ ไม่เป็นไร งั้นไฟฟ้าแล้วกัน มันจะมีผลกระทบนะ ใช่มี เอออยู่ๆอยากเล่นมุกเสียวๆขึ้นมาแต่ไม่เอาดีกว่า อืม อืม อยู่ก็อยากเล่นมุกเสียวๆขึ้นมาแต่ไม่เอาดีกว่า บุบกูอยู่ในอ่ะอาจจะละ ถ้าเราลองเอานี้เชื่อมต่อกับอันนี้ แล้วถ้าเราลองเอาแบบนี้ดูล่ะ โอ้ไม่ เออ คุณผู้ชมครับ รู้สึกว่า เวลาของพวกเรานั้นน่าจะหมดลงแล้วนะ ก็ถ้าได้ยินเสียงอะไรเมื่อกี้ก็นั่นแหละ เสียดายนะ แต่ไม่เป็นไร ผมต่อคลิปให้อีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ โอเค จากทีนี้เราก็จะลองต่อแบบนี้ดู มา โคตรตึง โอเค ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ ขอให้โชคดีนะครับท่านผู้ชม ไปละ